โบบากันอีกครับผมท่านผู้ชม มา แล้วมา แล้วยังไง บึ้มสวยอย่างนั้นแหละครับ สวยอย่างนั้นแหละครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอานี้เราก็อยู่ที่เกมใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ ซ้ำอีกรอบแล้วกันนะท่านผู้ชมนะครับผมทุน200เหมือนเดิมนะ รอบนี้ไม่รู้จะปังเหมือนเดิมหรือเปล่านะรอบแรกผมเล่นไปได้ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับรอบนี้มาดูว่าจะได้เท่าไหร่ เริ่มที่เบ็ด3เลยแล้วกันมา let's go เอาแล้วครับเปิดแรกคิวมาก่อนเลย ตามด้วย <laughs> ยังไง ยังไง โอ้ย แล้วคูณผมมาด้วยดิ เฮ้ย คูณ8บึ้มสวย326 บาทครับเป็นไงเปิดแรกคอมโบสวยๆ โบบาไปอีกหนึ่งที มา สวย โบบาไปอีกครับผมมาดู โบบากันอีกครับผมท่านผู้ชม มา แล้วมา แล้วยังไง บึ้มสวยอย่างนั้นแหละครับ สวยอย่างนั้นแหละครับ สวยอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม บึ้มสวย36 บาท เบ็ด5เลยแล้วกันมา โอ้ยหลังกระดานไป มาสวยๆครับท่านผู้ชม เอาแบบตึงๆ ตึงจัดนะครับผมท่านผู้ชม แล้วมันตึงจัด โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ882 บาท ก็มาดิคนดู มันโคตรโหดโคตรตึงจริงนะ มาแล้วครับผมมาดูมาแล้วครับผมมาดู เฮ้ยหลังกระดานไปอีกคนดูเฮ้ย เกินปุย โบ๊ะบ้าไปอีกครับผมท่านผู้ชม และโบ๊ะบ้ากันไปอีกครับท่านผู้ชม สวยเพื่อนสวยนะครับผมท่านผู้ชมมาดิ738 บาทนะครับผมมาดู ไปกันต่อครับเบ็ด10 บาท โอ้ยตอนนี้ได้มาประมาณ 1,800 ป่ะ 1,800 1,900 นะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคนดูถ้ามันแตกเรื่อยๆแบบนี้นะ มาดิแต่ช่วงนี้ PG ออกเกมใหม่บ่อยมากเลยนะโคตรเร็ว เกมใหม่เข้าปุ๊บอีกเกมหนึ่งประมาณ กี่อาทิตย์อะเข้าอีกอะคนดู เร็วมาก มา เล่นแบบไม่หวัดไม่ไหว โอ้โห สวย984 บาท ลุยกันไป ลุยกันไป ลุยกันไปท่านผู้ชม ลุยกันไปดีท่านผู้ชมก็มาดีท่านผู้ชม มาดีท่านผู้ชม ก็มาเรื่อยๆดีท่านผู้ชม ยังไง โบ๊ะบ้าไปอีกครับผมท่านผู้ชม938 บาทนะ เบ็ด20ครับผม โบ๊ะบ้าไปอีก คูณ4ครับ84 บาทนะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมมาดูนะฮะ เดี๋ยวก็จะพอแล้วนะกำไรแบบ สุดยอด วันนี้ได้ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วถ้ารวมรอบนี้นะ ก็คุ้มมากเลยนะวันนี้สุดยอดนะครับผมมาดู โว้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 แล้วคุณผมมาด้วยดิ แล้วมันเอาเรื่องจัด แล้วมันเอาเรื่องจัดท่านผู้ชม โบ๊ะบะโบ๊ะบะคูณยี่โอ้ ย่าจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย อือหือ อือหือ6,380เว้ย ช่า เอาดิแตกหมื่นครับผมรอบนี้นะฮะก็พอเลยแล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ